เฮ้ยเหนื่อยเลย ยังไม่เหนื่อยนะ สวัสดีเป็นทางการนะครับอยุธยานะครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะพวกเรา Three Man Down นะครับ สวัสดีเป็นทางการครับจำได้ว่าครั้งที่แล้วก็เล่นตรงนี้นะ ใช่ไหม มาอยุธยาทีไร Three Man Down ก็เจอกันตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะแต่ว่าวันนี้พิเศษใส่ไข่กว่าเดิมนะครับ พวกเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปนะครับอยุธยาครับร้องเพลง Three Man Down ได้ทุกเพลงนะครับ เอาไหนวันนี้ใครตั้งใจมาดู Three Man Down ส่งเสียงเลยขอบคุณมากเลยนะครับ มาทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งเลยนะฮะอยุธยานะครับ ไม่มีครั้งไหนที่ไม่สนุกเลยนะครับ ก็คือเพลงต่อไปเนี่ยอาจจะร้องตามกันไม่ค่อยได้เพราะเพิ่งปล่อยไปไงร้องได้ชูมือร้องได้ชูมือจริงหรือเปล่าแต่ว่าหลังจากนี้นะครับ หลังจากเพลงนี้นะครับ คนที่อาจจะร้องเพลงใหม่ Three Man Down ไม่ได้นะครับหลังจากนี้มีแต่เพลงอกหักทั้งนั้นเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับวันนี้คนที่พาแฟนมานะครับ จริงๆสามารถไปซื้อยำมาม่ากินได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนท่านอนุญาตให้ร้องเพลงเอ่ออย่างแบบวันเกิดฉันปีนี้ได้นะครับก็สามารถยืนดูได้นะแต่ถ้าผมสบตาพี่ผู้ชายท่านไหนแล้วแฟนพี่ทำแบบนี้พี่ทำใส่ผมผมทำใส่พี่โอเคเรารู้กันโอเคนะเพลงต่อไปเป็นเพลงใหม่พวกเรานะครับชื่อเพลงว่ารักใครไม่ไหวนะครับ
ลองแล้วฉันเคยลองเริ่มใหม่เคยลองให้ใครเข้ามาเหลือแทนที่ของเธอแต่ก็ไปไม่ได้ไกลเหลือรอยหัวใจของฉันยังคงมีแค่เธอทั้งที่มันเป็นนานแล้วจบไปนานแล้วอยู่ตรงนี้ไม่มีใครแล้วแต่ทำไมก็ต้องช้าทำไมก็ไม่ เธอรู้การรักใครสักคน มันต้องทุกข์ทนอย่างนี้ฉันยังคงไม่รักใครแต่วันนี้ก็คงจะสายไป ขอทนหัวใจ ของฉันมันยังมีแค่เธอไป ใจที่ จบไปนานแล้วที่ตรงนี้ไม่มีใครแล้ว แต่ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมกลายเป็นคนอื่นเลยนะ ใครไม่ไหว มีแค่เธอยังมีแค่เธอคนเดียวในหัวใจ นับต่อจากนี้ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน กว่าที่ฉันจะ รัก ให้เริ่มใหม่ เธอคงคิดว่าฉันนั้นลืมไปแล้วเธอคงไม่รับรู้เลยใช่ไหมว่าฉันนั้นยังคงเก็บมันเอาไว้ เธอคงคิดว่าฉันนั้นลืมไปแล้วเธอคงไม่รับรู้เลยใช่ไหม ทำไมเราไม่ ยังมีแค่เธอยังมีเพียงเธอคนเดียวในหัวใจ นับต่อจากนี้ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน กว่าที่ฉันจะ รักให้เริ่มใหม่
เก่งมาก เก่งมาก